เพนกวินเพอร์ซี่ เพนกวินทุกตัวสมบูรณ์แบบ ยกเว้นเพนกวินเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ไม่เคยกินปลาให้เรียบร้อย กินให้เรียบร้อยสิเพอร์ซี่ เขาไม่เคยเดินเตาะแตะอย่างช้าๆ เดินช้าๆสิเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ไม่เคยว่ายน้ำดีๆ เธอเป็นเพนกวินไม่เอาไหนเลย ว่ายน้ำดีๆสิเพอร์ซี่ เพนกวินทุกตัวกอดกัน แต่เพอร์ซี่กลับทำให้มีกลิ่นที่เหม็นมาก เพอร์ซี่ตัวเธอเหม็นหึ่งเลย เพอร์ซี่เศร้ามาก เขาเดินเตาะแตะไปในหิมะ เขาปั้นตุ๊กตาเพนกวินหิมะไว้กอด เพนกวินทุกตัวรู้สึกเศร้ามาก พวกเราคิดถึงเพอร์ซี่ พวกเขาเดินเตาะแตะออกไปตามหาเพอร์ซี่ เพอร์ซี่ เพอร์ซี่ เหล่าเพนกวินเจอเพอร์ซี่แล้ว พวกเขาทั้งหมดกอดเพอร์ซี่ไว้ พวกเราคิดถึงเธอนะเพอร์ซี่